คือจิตตปัญญาศึกษาเนี่ยมันก็เป็นองค์ความรู้ ที่ว่าด้วย จิตใจ และก็สติปัญญา สองอย่าง นะ หลายคนถ้าบอกว่าเรียนเรื่องจิตนี่ก็จะมองเป็นว่าไปเรียนเรื่องสมาธิเรื่องอะไร นะหรือเรียนเรื่องปัญญาอย่างเดียวก็ตัดเรื่องจิตออกไปอีก
ก็คือในที่ทำงานของผมเนี่ยก็คือของเราก็จะมีงานเยอะแล้วก็เราอยากแก้ปัญหาที่ทันเวลา
เอ้ยไอเราไอเราก็รู้สึก proud เนาะแต่มันแฝงไปด้วยอีโก้ช่วง peak เราก็ proud ช่วง down เราหดหู่ และจมและจมลึกด้วย
รู้สึกโล่งค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันอยู่ที่ตัวเอง คือถ้าเราสามารถแก้ที่ตัวเราได้อะปัญหาต่างๆมันก็จะคลี่คลาย ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย มันจะส่งผลกระทบ ต่อชีวิตของตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แน่นอน จี ที โอ มุ่งเน้นให้คนเนี่ยกลับมา สนใจ ในเรื่องจิตปัญญาเนี่ยเพื่อชีวิตตัวเอง บอกตัวเองว่าฉันเชื่อ สิ่งใด มันจะเป็นไปตามนั้น ไม่ต้องมีเหตุผล เชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะ คือคุณไปเรียนอะไรมากมายรู้เยอะแยะหมดเลยแต่คุณไม่รู้จักตัวเองเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะมีความสุขและความสำเร็จได้เลย
วันกลับมาเป็น leader เพราะคำว่า leader เป็นผู้ให้ ให้กับเราจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนที่เป็น leader เนี่ยเขาถึงกล้าที่จะให้คนอื่นได้มากขนาดนั้นจนเราได้กลับมาเป็นผู้ให้บ้างทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเป็นผู้ให้ให้ทั้งผู้อื่นและเมื่อเราได้ให้ผู้อื่นได้แล้วเนี่ย เราก็ก่อเกิดคุณค่าของตัวเองเราเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้น
ก็แต่ก่อนถ้าถ้ามีปัญหานะยังไม่เข้า จี ที โอ ก็ ไปนั่งคิดอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียว เหมือนมีกรอบสี่เหลี่ยมอยู่อะ
ผมเตะกรอบสี่เหลี่ยมออก
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันสามารถค้นพบได้ว่าการมาเรียนวิชาเนี้ยมันมีความสุขได้จากตัวเอง ความสุขจากข้างใน และเป็นความสุขที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเองแค่คนเดียวนะคะ มันสามารถส่งต่อพลังของความสุขเนี้ยแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง ใครก็ได้อย่างไร้ขีดจำกัด
จิตตปัญญาศึกษาเนี่ย น่าจะเป็นคำที่หลายคนคิดว่ามันน่าจะเป็นการศึกษาศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง แต่จริงๆแล้วค่ะจิตตปัญญาเนี่ยคือการเรียนรู้สิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดแล้วไม่ว่ามนุษย์คนไหนเนี่ยก็มีในสิ่งสิ่งนั้นนั่นคือการเรียนรู้จักตัวเองให้มากขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักตัวเองดีที่สุดแล้วเนี่ยเราจะสามารถเข้าใจผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้น
จิตตปัญญาคือการเติมปัญญาเข้าหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สติ มันอยู่ที่ปัญญาของเราว่าเราจะจิตตกกับปัญหาไหม ถ้าจิตตกไม่มีวันที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ แต่ถ้ามีสมาธิจิตที่ดีเข้าใจปัญหาด้วยหัวใจ แก้ปัญหาด้วยหัวใจ อย่าแก้ที่อารมณ์ ปัญหาทุกอย่างจะผ่านได้หมดเลย และนั่นแหละคือการ success
ไม่เห็นคุณค่า ก็จะค้นพบแต่ความขาดแคลน เมื่อเห็นคุณค่า ก็จะค้นพบแสงสว่างและความสุขในชีวิต จี ที โอ จะเป็นสถานที่และสังคมที่จะให้พลังกับทุกคน เป็นเวทีที่จะทำให้ทุกคนได้ส่งต่อการให้อย่างไร้เงื่อนไข แล้วเราจะได้เห็นการเติบโตในจิตวิญญาณของเขา ที่เขาจะเติบโตเป็นแสงสว่างแล้วสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ลองมารู้จักกับ จี ที โอ แล้วท่านจะได้สัมผัสกับความสุขนี้ค่ะ